ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันนะคะ โอ้ยผมก็ได้ อัน เมื่อนี้ลงมาอยู่สวนผักสิมาให้เบิ่งผักบุ้งสันดอก ปลูกได้5 มื้อแล้วเนาะจากที่เราเอามาปลูกกันมื้อนั้นผักบุ้งกับผักชีผักชีปลูกได้จากมื้อนึงนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยนะคะ มันเกิดไวอีหลีเด้พี่น้องสูตรนี่นะผู้ใดที่กำลังจะปลูก ใส่สูตรซาซาที่ซาซาพาปลูกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะเสียดายข่อยหาในผักบุ้งบ่ได้อีก <laughs> นะ หาบ่ได้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ นี่ผักของเฮาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผักบุ้งนำกัน5 วันนะคะ นี่เป็นไงพี่น้อง ผักบุ้ง5 มื้อ งามบ่พี่น้อง ได้ประมาณนี้แหละค่ะ เห็นบ่ อันนี้ที่จริงมันที่สูงกว่านี้เด้พี่น้อง แต่ว่าสาวซาถมเอาดินมากบมันอีกเนาะ เอาดินกบเพื่อที่สิบ่ให้รากมันลอยนะคะ พอมันขึ้นมาแล้วก็เอาดินถมดินถม บ่ให้รากมันลอยนะคะ นี่ ยังไงพี่น้องเพราะว่ามันเกิดสู่ต้นละแม่บ้านไว้นะคะ กักซักอยู่บ้านเนี่ย โอ้ยอยากมีไหนอีกเด้ สิหาซื้อทางใดเนาะในผักบุ้ง เอาซ้อน เดี๋ยวไปเบิ้งผักหอมป้อมบัดนี้ค่ะ นี่พี่น้อง ผักหอมป้อม เป็นไงคะ เกิดสู้ในเอาเห็นปะวานลงไปมือหัน ผักหอมป้อมนี่จากมือนึงเด้เนี่ย3 มื้อบ่เหอเพราะว่าหักกะว่านมือใดนี่นึงเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นะคะ แต่ว่าผักบุ้งน่ะ5 มื้อเพราะว่าซาซาเบิ่งคลิปเบิ่งไอ้ที่ซาซาถ่ายไว้น่ะ นะคะ นี่ เนาะ ผักหอมป้อมก็ได้ นี่ผักอันที่ให้เบิ่งเมื่อนั้นก็เขียวอึมลืมอึมลืมขึ้นนะคะ อันนี้ ไหนซุ้มถิ่น เอาไว้ทางไหนน่ะ กะ เกิดนะคะผักหอมป้อมน่ะเห็นบ่หมอวานไว้ไหนพี่พร้อม เกิดค่ะ นี่ผักอันนี้ข่อยพี่น้อง อีหยังเนี่ย ขาวท้องบ่ ขาวเทือท้อง ขาวท้องนี่ชีละ ทนหนาวได้พี่น้องทอซ่าได้มักอัน แหนงนึงปีกายนี่มันเหน็บไว้ซื่อๆดอก คิดว่ามันสิบ่รอดดอก มันละโผล่ขึ้นมาให้นะคะ แตกยอดพร้อมนะคะ ดีต่อใจเนาะพี่น้องเนาะปลูกผักนี่ นี่ผักหอมป้อมซุ้มที่ปลูกตอนแรกเนาะใหญ่แล้วเฒ่าแล้วนะคะ บ้านไปเบิ่งอย่างอีก เบิ่งบักพริกบักเขือนี่ค่ะ พุ่น งามอยู่ค่ะบักพริกบักเขือก็ได้นะคะ สิให้เบิ่งอันนี้อีก มื้อนี้พาเลาะเบิ่งผักนะคะ เบิ่งอัน เบิ่งผักอีตูกับโหระพา ที่สาวซาบ่ได้อัน หาถ่ายคลิปพาปลูกเนาะ แต่ว่า ปลูกอันละนี่อันนี้โหระพาเนาะกระถางนี้เนาะ กระถางนี้เป็นโหระพานะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์ล่ะสาวซาสิมาเด็ดยอดบัดเนี่ยนะ เด็ดยอดให้มันแตกเนาะอันนี้มันคือมันติดแล้วปลูกไว้ ผักอีตูก็งามแล้วมันติดไปแล้วเนี่ย ฝนฟ้าฮ้องครึมๆอยู่พี่น้องได้ยินบ่ผุนผักคะน้า นะคะ งามบ่พี่น้องสตรอเบอรี่ข่อยเป็นพุ่มใหญ่ใหญ่ ดกบ่สตรอเบอรี่นะ บ่ทันได้เก็บนะคะบ่ทันได้แดงบ่คือทางฝั่งฝรั่งเศสนะคะ ทางฝรั่งเศสเพิ่นได้เก็บอันสตรอเบอรี่หลังบ้านเพิ่นแล้วเด้ เอมิลี่น้องเอมิลี่นะคะ น้องเอมี่สนัก เอมี่ เพิ่นเก็บสตรอเบอรี่หลังบ้านเพิ่นแล้ว เบิ่งบัดเนี่ย ผักคะน้าข่อยเพาะเบี้ยไว้บัดเนี่ย บ่มีหม่องปลูกพี่น้องเอ้ย ข่อยสิปลูกใส่ นะคะ มึงดู ข่อย บ่มีหม่องปลูก ค่ะพี่น้อง ทำนี่ล่ะคลิปนี้ก็ได้ทำให้เบิ่งเบิ่งผักแพ้วข่อย ผักแพ้วข่อยเด็ดไปกินแล้ว เด็ดไปกินแล้วแตกบ่เนี่ยมึง แตกซากอยู่กอเดียวก็ได้ฮะน่ะมึงได้พี่น้อง โอ้ยซื้อมานี่มี3งาที่ให้เบิ่งอะพี่น้องบัดนี้แตกแล้วเด็ดไปแล้วเห็นบ่ เด็ดไปแล้วแตกแต่ว่าสาวซาจะลอง ซ้ำไว้ในบ้านผักในเกเวกเฮานี่ไว้น้ำผักขาวทองเครือขาวนั่นนะคะ หันมันรอดเนาะ นี่พริกวิกนะคะ <laughs> ข่าข่อยเด้นี่ ขึ้นมาแล้วนอหนึ่งพริกวิกนะคะ หัวสิงไข่ตะไคร้ซับตะไคร้เห็นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้น้ำแน่นะคะสำหรับคลิปนี้กับพา เลาะเบิงผักนะคะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้กะสาวซาพาเพื่อนๆมาเลาะเบิงผักเนาะค่ะ เบิงอัปเดตให้เบิง บักพริกนี่2อาทิตย์นะคะบักพริกซุ้มมันนั่นนะ2อาทิตย์ แล้วก็ที่ปลูกนะมันก็ติดแล้วมันกำลังแตกใบเนาะแล้วก็ผักบุ้ง5มื้อที่ลงปลูกนะคะแล้วก็3มื้อที่เฮาเพาะ ไหนเนาะเพาะเมล็ดเนาะ แล้วก็บักหอมป้อมเกิดงามทุกต้นนะคะ เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะเนาะ แล้วก็ ผัก โหระพาผักอีตูงามนะคะกำลังแตกงามเลยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนปลูกให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายค่ะสำมาให้เบิ่งสำหรับคนที่มักปลูกผักนะคะปลูกผักกินเองเนาะพี่น้อง <laughs> นอดยามปลูกอะประหยัดได้ก็ปลูกกินละแนวมักพร้อมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะผู้ใดเบิ่งมาฮอดตอนนี้ล่ะคอมเมนต์ให้แหน่เด้อนะคะกด แชร์ให้นำแน่นะคะหรือว่าเพื่อนๆมีคนใดมีคำถามอันใดก็ถามเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อว่าปลูกอันนั้นปลูกนี่จั่งใดนะคะ แล้วก็ อันใดตอบได้ก็สิตอบให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฟ้ามืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยตาย้านบ่ นะคะโอ้ยข้อยสิขึ้นเมือก่อนดอกป่านนี้ ไปพี่น้องเมือบ้านฝนตกหำฟ้าฮ้องอยู่ทางพี่คิดฮอดคุณอยู่ทางพุ่น นะคะ